หวัดดีนะคะหวัดดีค่ะหวัดดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ สองทุ่ม 47นะคะหวัดดีค่ะ วันนี้จะมาว่ากันในเรื่อง <clears throat> โทรศัพท์ที่เป็นของ Android นะคะ มีน้องๆที่เล่นเกมเล่นโซเชียลนะคะ ถามพี่เอ็มว่ามีโทรศัพท์แบบราคาถูกและเล่นเกมแล้วแรงหรือไม่นะคะ วันนี้พี่เอ็มพามาเจอกันในรุ่นที่เป็นรุ่น Realme เสี่ยวRedmi Realme อะไรสักอย่างนี่แหละเนาะ ก็ยังไม่ค่อยชำนาญเรื่องที่เป็น Android นะคะ ก็จะเป็น Realme นะคะ ก็น้องบอกว่ามีสเปคที่แรงและเล่นเกมลื่น ของงบไม่เกิน 2,500 นะคะ มีค่ะ เป็น Redmi นะคะ มีหมดนะคะวันนี้ นะคะ วันนี้จะไม่ได้มาขาย iPhone ค่ะ ไม่ได้มาขาย iPad นะคะ ไม่ได้มาขายแท็บเล็ต แต่วันนี้บอกเลยว่าจะมาเปิดโปรให้เป็น Redmi ที่พี่เอ็มเพิ่งรับมา ก็กำลังทำความเข้าใจเกี่ยวกับโทรศัพท์ที่เป็นของจีนอยู่นะคะ ก็ถามว่า Redmi นี้เป็นของจีนไหมก็เป็นนะคะ แต่ถามว่าของเขาดีไหม ก็ดูจากรีวิวลูกค้าที่สั่งไปก็คือดีค่ะ ลูกค้าขอมาเป็นแบบสเปคเกมนะคะวันนี้ <coughs> ใครที่อยากใช้โทรศัพท์แล้วแบบงบน้อยนะคะ งบน้อยวันนี้ค่ะ มาค่ะ นะคะ เป็น ตัวนี้เป็นรุ่น Redmi M12 นะคะ M12 Pro นะคะ เป็น Redmi M12 Pro ดีไซน์ภายนอกของเขา จะเลียนแบบ iPhone 12 นะคะ บอกเลยว่าสเปค เขาเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกัน แต่ว่า <coughs> ดีไซน์ภายนอกของเขานะคะ จะมีความคล้าย iPhone 12 เนอะจะเป็นดีไซน์เท่านั้นนะคะ แต่สเปคก็จะเป็น Android นะคะ จะไม่ได้เป็นของก๊อปแต่อย่างใด ขอทำความเข้าใจก่อนนะคะ เป็น Redmi M12 Pro นะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าส่วนรายละเอียดของเครื่องเลยนะคะ เป็นตัวที่เพิ่งออกมาประมาณปลายปีที่แล้วค่ะ เป็นตัวที่เพิ่งออกมาปลายปีที่แล้วนะคะ สามารถ ถ้าใคร ต่อไปจะเป็นรายละเอียดเครื่องนะคะที่รัก ตรงนี้จะเป็นหน้าจอความละเอียดสูง ขนาดหน้าจออยู่ที่ 7.1 นิ้วนะคะ ขนาดหน้าจออยู่ที่ 7.1 นิ้ว ขออ่านจากคลิปนะคะ ตัวนี้จะเป็น HD 1440 คูณ 3040 จ้ะ ความละเอียดจอนะคะ สามารถปลดล็อกด้วยใบหน้าลายนิ้วมือได้ นะคะ กล้องเนี่ยจะมีความแบบเขาเรียกว่า smooth แล้วก็จะมีความเป็นกล้องสมัยใหม่ที่รัก <coughs> ระบบปฏิบัติการที่ใช้ในปัจจุบันนะคะ จะเป็น Android 10 ที่รัก จะเป็น Android 10 ค่ะ จะเป็น Android 10 เนาะ ส่วนเรื่องกล้องนะคะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ กล้องหน้าของเขาเนี่ยมีความคมชัด 24 ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องหลังจะเป็น 48 ล้านพิกเซลนะคะ เอากันแบบสวยๆ งามๆ ไปเลยค่ะ นะคะ ตัวนี้จะเป็นสามารถ standby ได้ 2 ซิมนะคะลูกค้า ตัวนี้สามารถใส่ซิม standby ได้ 2 ซิมเลยที่รัก <coughs> ก็ตัวนี้ความจุแบตเตอรี่นะคะ อยู่ที่ 6,800 มิลลิแอมป์ค่ะ ความจุแบตเตอรี่ก็ถือว่าอึดในระดับหนึ่งนะคะอีดอก นะคะ ตัวนี้ดีไซน์สวยดีไซน์หรูนะคะ เอ็มเปิดโปรให้ลูกค้าฟังให้ดี เอ็มเปิดโปรให้ลูกค้าฟังให้ดี ลูกค้าคนไหนที่สนใจ อยากได้ Redmi ตัวนี้ Redmi 12 Pro นะคะ ตัวนี้สำหรับไปเล่นเกมนะคะ ลูกค้าอยากได้โปร วันนี้เอ็มจัดให้ขอเพียง ลูกค้าจะแชร์หรือไม่แชร์เอ็มไม่ได้บังคับ แต่เอ็มขอแค่ว่าลูกค้าตั้งใจฟังรหัสสินค้า ตามสิ่งที่เอ็มบอก ลูกค้าคนไหนที่สนใจรับไป